ค่ะทุกคนคะกำลังเลือกซื้อเสื้อกันอยู่เลยค่ะอยู่ที่ร้าน gracy shop นะคะเป็นเสื้อร้านเสื้อยืดนะคะลายเก๋ๆเหมาะสำหรับสาวๆมากเลยค่ะอยู่กับพี่ก้อยค่ะพี่เจ้าของร้านค่ะสวัสดีค่ะพี่ก้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ก้อยเดี๋ยวแนะนำตัวแนะนำชื่อร้านเรากันหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อก้อยนะคะร้านชื่อ gracy shop ค่ะ อยู่โครงการ 16 ซอย 1 ตลาดนัดสวนจตุจักรค่ะ เดินตรงประตู 3 เข้ามาเจอเลยค่ะ
สินค้าในร้านเรามีอะไรบ้างคะพี่ก้อย
ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อยืดแฟชั่นวัยรุ่นค่ะ เสื้อครอป เสื้อยืดใส่สบายๆกับกางเกงยีน เป็นผ้านุ่มๆ สแปนเน็ต ใส่ไม่ร้อนค่ะ
อืม อืม ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่ก้อย
150 บาทค่ะ
150 บาทเท่านั้นแล้วทางร้านเราอ่ะมีช่องทางการตลาดทางอื่นบ้างไหมคะ
มีทางFacebook Fanpage ชื่อเพจ gracy shop เลยนะคะ ชื่อตรงกับร้านเลย 1 ช่องทาง
อืม
มีช่องทางเดียวค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เหรอคะ
เบอร์โทรศัพท์ 061-626-3255 ค่ะ แอดไลน์ได้นะคะ
ได้ค่ะ
ขอรูปเพิ่มเติมได้
ได้เดี๋ยวพี่บีขึ้นให้เหมือนเดิมนะทุกคนวันนี้มีอะไรฝากถึงเพจตลาดนัดออนไลน์สไตล์
ค่ะ
GSB ของเราไหมคะ
ก็อยากจะขอบคุณนะคะ ธนาคารออมสินสำหรับเพจออนไลน์นี้ เพราะว่าด้วยรู้กันเนาะช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว คนก็ยังไม่ค่อยมาซื้อของออนไลน์ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ช่วยกระจายสินค้าของเราได้
ค่ะ
ช่วยเพิ่มรายได้ได้ค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ก้อยเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณธนาคารออมสินนะคะ
พี่ๆไปช้อปปิ้งต่อกันนะคะทุกคน <chuckles>
ค่ะ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม